กำหนดการรับนักศึกษา Dek หกเก้า ช่วงเวลาไหนรับคณะอะไรบ้าง ไปดู วันที่ หนึ่ง กันยายน หกแปด ถึง เจ็ด พฤศจิกายน หกแปด รับสมัครสอบคัดเลือกแพทย์ทันตะเภสัชและทัศนมาตรรอบที่ หนึ่ง และรับสมัครสอบคัดเลือกแพทย์ทันตะสำหรับนักเรียนที่มาจากโรงเรียนนานาชาติรอบที่ หนึ่ง วันที่ หนึ่ง กันยายน หกแปด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกเก้า มรังสิตรับสมัครนักศึกษาใหม่แบบยื่น จี พี เอ แค่ยื่นเกรดก็สมัครได้เลย สามารถดูรายละเอียดหลักเกณฑ์ของแต่ละคณะได้ที่ สำหรับบางสาขาที่มีการสอบสัมภาษณ์กำหนดการเป็นไปตามแต่ละคณะกำหนด วันที่ สาม พฤศจิกายน หกแปด ถึง สิบหก มกราคม หกเก้า รับสมัครสอบคัดเลือกเภสัชสำหรับกลุ่มยื่น portfolio วันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกเก้า รับสมัครสอบคัดเลือกแพทย์ทันตะเภสัชและทัศนมาตรรอบที่ สอง รับสมัครสอบคัดเลือกทันตะสำหรับนักเรียนที่มาจากโรงเรียนนานาชาติรอบที่ สอง และรับสมัครสอบคัดเลือกแพทย์สำหรับกลุ่มยื่น portfolio น้องๆ สามารถสมัคร online ได้ที่ มีแถมอีกนิดสำหรับน้องที่สนใจสมัคร ที แคส หกเก้า รอบ Admission สามารถสมัครได้วันที่ หกถึงสิบสอง พฤษภาคม หกเก้า สมัครผ่าน มายทีแคส ดอท คอม เท่านั้น กำหนดการอาจมีการเปลี่ยนแปลง ถ้ายังไงน้องๆ สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ หรือทาง หรือจะโทรสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ รอช้ากันอยู่ทำไม มาสมัครเรียนที่ม.รังสิตกันเถอะ